สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้ครัวนงรักนะจ๊ะ จะมาทำกับข้าวนะจ๊ะ แกงอ่อมเครื่องในนะคะ นี่ค่ะ แกงอ่อมเครื่องในไก่นะคะ จะมีหัวใจนะคะ อันนี้ตับนะ ตับไก่ แล้วก็นี่คือหัวใจนะคะ หัวใจไก่นะคะ เราก็มาผ่าเป็นซีกนะคะ แล้วก็มีกึ๋น กึ๋นนี่คืออีสานบ้านเฮาคือไตไก่นะคะนะ เฮาสิมาแกงอ่อมกันนะคะ มื้อนี้เฮาสิมาแกงใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผักชีลาว ผักชีลาวสิให้หอมนะคะ แล้วก็ต้น ต้นดอกผักหอมนะเนี่ย ดอกอันนี้สิหอมนะคะ แล้วก็สิหวานนะจ๊ะ แล้วก็มีใบแมงลักนะคะ คือผักอีตู่นะ มีกะทิเอ่อ มีตะไคร้ ตะไคร้ซอยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ พริกนะคะ แล้วอันนี้ก็คือหอม หอมแดงซอยนะคะ ใบมะกรูด ข้างล่างนี่ก็มีกะทิไอ้ตะไคร้นะคะ เฮาสิโขลกนะคะ พวกนี้โขลกนะคะ เครื่องเทศพวกนี้เฮาสิโขลกนะคะ โขลกรวมกันกับนี่ค่ะ เอ่อ เขาฮ้องว่าข้าวเบือ บ้านอีสานบ้านเฮาเรียกว่าข้าวเบือนะคะ คือข้าวเหนียวเฮานี่นะคะ ไปแช่ แช่มันอ่อนมันนิ่ม แล้วเรามาโขลกรวมกันกับนี่ค่ะ พวกเครื่องเทศ พวกพริก พวกหยังนะคะ จ้ะ ก่อนอื่นเราก็ไปโขลกพวกนี้ก่อนนะคะ รวมกับไอ้นี่ค่ะ โขลกรวมกันก่อนนะจ๊ะ เราโขลกเข้ามันละเอียดก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาพวกนี้ลงไปเลยค่ะ พวกเครื่องเทศพวกนี้ เทลงไปเลยนะคะ โขลก โขลก โขลกพอหยาบนะคะ โขลกไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือเราโขลกเสร็จแล้วนะคะ โขลกหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดหลายนะจ๊ะ นี่ค่ะ ผักพวกนี้ก็สิไปหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ พอคำนะคะ หั่นผักพอคำค่ะ อันนี้คือเขาหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เตรียมแกงได้เลยจ้า วิธีการแกงมาดูได้นะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็มีปลาร้านะคะ ผงชูรส รสดีหน่อยนึง แล้วก็น้ำปลา เราใส่แค่นี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็เอานี่นะคะ ที่เราเตรียมไว้ลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงขลุกขลิกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ปรุงรสเลยนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยค่ะ อันนี้คือชูรสนะคะ ช้อนกาแฟหนึ่งค่ะ กาแฟเล็กๆนะคะ จากนั้นเราก็เอาเครื่องในลงไปเลยนะคะ เครื่องในไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงไปเลยค่ะ คนนิดหน่อยนะคะ ให้มันเข้ากันก่อนค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็เอาไปตั้งไฟเลยค่ะ ข่าตะไคร้นะคะ เราเอาลงไปเลย ที่เราหั่นไว้ต่างหากนะคะ มะเขือเทศสีดานะคะ เราผ่าครึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามันลูกเล็ก มันไม่ใช่ลูกใหญ่มากนะคะ หรือไม่จะผ่าตรงนี้อีกก็ได้ ใบแมงลักนะคะ เราก็เด็ดเป็นใบออกกัน ดอกมันก็อร่อยนะคะ ดอกใบแมงลักนี่จะหอมมากนะคะ ลองดูนะคะ ท่านไหนไม่เคยลองแกงดอกมันนะคะ ดอกมันจะหอมหอมใบมะกรูดนะคะ ก็ฉีกฉีกหน่อยนะคะ ไก่สุกแล้วนะคะ เครื่องในสุกแล้วเราก็เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ มากน้อยนะคะ เติมลงไป แต่อย่าเติมเยอะนะคะ เติมพอประมาณนะคะ เดี๋ยวจะเยอะเกินไปจะไม่อร่อยนะคะ พอน้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะ เราก็จะใส่ผักพวกนี้ลงไปเลยนะคะ ผักชีเราก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วเราก็สุดท้ายก็ใบแมงลัก แล้วก็มะเขือเทศนะคะ รอสักพักก่อนนะ หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ หม้อเดือดแล้วใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ผักชีลงไปเลยค่ะ กับมะเขือเทศนะคะ โอ้โห หอมมากเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะ ใบแมงลักนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบแมงลักกับใบมะกรูด ผักอีตู่บ้านเฮาค่ะนะ กับผักมะกรูด ใบมะกรูด หอมมากเลยค่ะ อร่อยแล้วนะคะ เรียบร้อยตักใส่ถ้วยกันเลยจ้า